โอเคครับ ก็กราบสวัสดีชาว Iruna Thailand ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้จะมาทำอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ ที่เมืองโลโคโคครับ เพิ่งอัปเดตวันที่ ยี่สิบ ตุลาครับ วันอังคารครับ อัปเดตมาช่วงตอนบ่ายมั้ง จำไม่ผิด โอเค เดี๋ยวรอช้าไปที่ เมืองโลโคกันเลยปะ อีเวนต์ก็จะอยู่กับตัว จี เอ็ม ไนน์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มาถึงเมืองโลโคก็เดินมาที่ตัวนี้นะครับ ก็กดไป กดตามผมมา แล้วก็เดินตามผมมานะครับ กดไปเลยฮาโลวีน อีเวนต์ฮาโลวีนกดไปเลย กดเข้ามาเสร็จมันก็จะมา map นี้ให้นะครับ สถานที่จัดงานฮาโลวีนนะครับ ก็มาที่ตรงกลาง map นะครับ ตัวมันนี่นะครับ กดเข้าไปเลย กดพูดคุยไปนะครับ มันจะมีพูดคุยให้มันนี่ร่ายเวทให้ และ ของรางวัลนะครับ คือของรางวัลเนี่ย เราต้อง drop เหรียญจากตัวคล้ายๆรูรูน่ามาแรก อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ quest เอาเนื้อเรื่องก่อนก็กดพูดคุยไปนะครับ ก็กดมากดข้ามไปนะครับ เราต้องหาลูกอมอะไรมาคืนแมวตัวเนี้ย ใช่ปะ โอเค กดเสร็จมันก็จะขึ้นว่าเริ่ม quest ใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินตรงไปครับ <coughs> กดไปต่อเลยครับ คลิปนี้ถ้ามันแบบ ยังไงอะ มันเอ๋อก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็เอ๋อจริงๆแหละ ก็เดินตามเลยเนาะ นี่ที่ผมบอกว่าเหรียญนะ drop จากตัวไหนก็ drop จากตัวนี้นะครับ คอสเพย์ลูน่านะครับ เป็นน่าจะเป็นขยะสามขยะสามแต่มันก็ตกไม่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเนาะ จับฉลากครั้งหนึ่งก็ใช้ห้าเหรียญนะครับ ก็ drop จากตัวนั้นแหละ ก็ไปทำเนื้อเรื่องเลยปะ ผมจะบอกก่อนนะครับว่า ทำ มันจะมีอีเวนต์เนี่ยมันจะมีสามสิบชั้นนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องมันจะสิ้นสุด สิบชั้นปะ สิบชั้นมั้ง ทำจบสิบชั้นน่ะ แล้วมันก็จะ warp กลับไปที่ตัวที่เรานั่นน่ะ เรา quest มาเมื่อกี้มันก็จะ warp กลับไปให้ เราก็ส่ง quest มันก็จะขึ้นว่าจบ quest เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะได้ชุดมาชุดฮาโลวีนสีส้มๆอ่ะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนั้นประมาณนี้แหละ ก็อยู่ชั้นสามแล้วอ่ะไปชั้นสี่ต่อ คลิปนี้มัน อีเวนต์เนี้ยมันมันไม่งงแล้วมัน มันไม่งงเข้าใจปะแต่มันเดินไกล มีต้องสามสิบชั้น แต่ เนื้อเรื่องมันมีแค่สิบชั้น เนาะ แล้วคือทางกว่าจะไปถึงชั้นสามสิบบอกเลย ผมเอาตัวหลักนินจาผมไปเดินอ่ะหัวหัวทำไม ร้อนมาก โอเค ถึงชั้นห้ามันก็จะขึ้นมาให้เราตีบอสทีนึงนะครับ ผมก็ขอ buff ก่อนนะครับ เพื่อไม่เป็นความประมาทเนาะเดี๋ยวแตกเดี๋ยว ขี้เกียจรอ โอเค ที่ตีเบาอันนี้ผมใส่เซต กดยาไว้เนาะก็เห็นอยู่ไว้ไหมได้รับลูกแก้วใสโอเคกดข้ามไปเลยครับ มันก็จะมาชั้น ชั้นอะไรวะ ชั้นหกให้นะครับกดมาถึงชั้นหกก็ ก็จะเป็นทางไหนวะ ทางนี้มั้งโอเค ที่ผมบอกว่าผมใช้เซตกดยาไว้ก็อ่ะเดี๋ยวดูนะผมกดยามานะให้ ไว้ปะเห็นปะอืม เป็นเซตไว้ตบบอส แต่ damage มันจะน้อยหน่อย คลิปนี้ผมจะพูดรวมๆเนาะ คลิปนี้แบบว่าถ้ามันแบบเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องมันไม่ครบยังไงก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าอีเวนต์มันเพิ่งมาวันนี้เลยไง แล้วผมก็แบบว่าไปศึกษามานิดนึง รู้เรื่องปุ๊บผมก็มาอัดคลิปเลย เฮ้ยมันเดินทางไหนวะ เอ๊ะ ขนาดเดินผมยังงงทางเลยทุกคนดูดิ ขำตัวเองว่ะ จริงๆก็อยากจะศึกษาให้ดีกว่านี้ก็แหละ แต่น้อง ที่เขาดูช่องผมอ่ะ ที่เขาติดตามผมผม เขาก็ทักมาหาผมในเกมว่า เออเมื่อไหร่พี่จะทำคลิปอีเวนต์ฮาโลวีนเขาอยากดู อ่ะ ผมก็จัดให้แหละ ทางไหนต่อวะ ตรง โอเค ตรงแล้วก็ขวา แล้วก็ออกซ้าย โอเค ชั้นแปดแล้ว คลิปนี้ถ้าเนื้อหามันไม่ครบยังไงผมก็ขอโทษด้วยนะครับ คลิปอีเวนต์มาผมก็นั่นแหละศึกษามาหน่อยนึงแล้วก็ อัดคลิปเลย เนื้อหามัน มันตกหล่นตรงไหนก็ อย่าโกรธอย่าว่ากันเลยเนาะ โอ้ยเป็นไรวะชอบพูดวนๆ ถ้าใครเบื่อก็ขอโทษด้วยนะครับ ช่วงนี้มึนไง นอนน้อย นอนน้อยแต่นอนนะ <laughs> รักเธอนะเป็นได้แค่พี่น้อง เชียบ เธอแรงกูเนี่ย โอเค แล้วก็มาถึงชั้นสิบนะครับ โอเค ชั้นสิบก็เป็นชั้นบอสเลย ผมขอบัฟก่อนนะครับทุกคน ไม่บัฟรู้สึกจะตีไม่ไหว จะตีช้านะเพราะว่าผมเหมือนที่ผมบอกอะเป็นเซตกดยาไว damage จะเบา เรียบร้อยแบบเดียว damage สองสามหมื่นได้รับเศษลูกแก้วใส โอเคครับ มันก็จะกดพอตีบอสชั้นสิบเสร็จ แล้วก็มันก็จะให้เรา warp กลับมาสถานที่จัดงานเลยครับ ตัวที่เรารับ quest อะ นี่ แล้วก็ส่งตัวที่ตัวนี้เลยมันนี่นะครับ กดส่ง quest นั่นไปเลย โอเค เอาลูกแก้วใสให้มันนี่ อ่าน ใครอยากอ่านก็กด stop เอา กดข้ามเอาเอง โอเค เรา ก็ทำการเดิน quest อีเวนต์ฮาโลวีนจบแล้วนะครับ ถ้าทำ quest ฮาโลวีนจบทุกคนอ่ะ มันจะได้ชุดนี้มา ชุดนี้นะครับ มันจะอยู่ในช่องใช้นะครับ ช่องเนี้ย ช่องถุงเนี่ย กดมาอันล่างสุดเลย มันก็จะขึ้นมาว่า กล่องชุดฟักทอง แล้วกดใช้ไปนะครับ อ่ะ กดใช้มาแล้วกดช่องอาวุธไปเลย มันคือกาชานะครับ อ่ะ ผมก็จะให้ดูชุด นี่ชุดของผู้หญิงก็จะเป็นทำนองนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่ผมไม่ใส่ไง มันจะอยู่ในช่องกาชา ถ้ากดใช้แล้วมันจะอยู่ช่องกาชาเห็นไหม เนี่ย มันอยู่ในช่องกาชาเนี่ยประมาณนี้เนาะ โอเค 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 ผมจะไป drop เหรียญแล้วก็จะมาแลกให้ดูนะ ว่ามัน มันใช้ห้าเหรียญอ่ะเออแล้วมันจะสุ่มให้ แต่แหวนรูใครได้ไม่ต้องตกใจหรอกเพราะว่ามันมันได้ง่ายมากง่ายโคตรๆโอเคผมขอ drop ให้ได้ห้าเหรียญก่อนเดี๋ยวผมมาอ่านอีกทีหนึ่งโอเคครับผมก็ได้หาเหรียญฮาโลวีนครบแล้วห้านะครับผมก็จะกลับไปสถานที่จัดงานเลยนะครับ จริงๆอ่ะหาไปเยอะเลยหาไปสักสองสามกองก็หาไปเพื่อจะไปลุ้นคาถารูหมัดฟักทองรูคอนฟักทองรูก็เอาไปลุ้นกันดูหาแหวนรูแต่แหวนรูอีเวนต์เนี้ยได้รูทุกคนนะครับไม่มีตันนะครับหรือมีก็ไม่รู้แต่ได้รูทุกคนนะแหวนอ่ะมันสุ่มง่ายมากอ่ะพอเราได้เหรียญฮาโลวีนครบห้าอันแล้วใช่ไหมคือสุ่มหนึ่งครั้งนะครับมันจะใช้เหรียญทั้งหมดห้าอันนะครับแล้วก็กดและของรางวัลกดเข้าไปเลยมันก็จะเขียนว่าจับฉลากฮาโลวีนแล้วก็กดไปเลยนะครับมันก็ใช้เหรียญห้าอันนะครับก็อ่านเอาโอเคแล้วกดจับฉลากไปเลยนะครับมันก็จะสุ่มมาตึกตึกได้รอผลรางวัลได้หมัดฟักทองรูมาเรียบร้อยแล้วหมัดฟักทองก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องหรืออะไรอะไรมันตกหล่นตรงไหนยังไงก็ขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าอีเวนต์มันเพิ่งมาวันนี้ไงแล้วผมก็อยากจะทำคลิปให้น้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยากทำให้ที่อยากดูที่ขอผมมาผมก็ทำให้เรียบร้อยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ